สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ครับช่วงนี้ ยังไม่มีงานครับ มื้ออื่นพอแล้วครับพอกัน อยู่ที่ จังหวัดนครนายกครับผมกับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ออนทัวร์สองครับเดินทางไป นะครับทำการแสดงให้กับ หมอลำมูครับหมอลำเรื่องต่อกรครับ น้องใหม่เมืองชุมแพเนาะครับเนาะงามที่ยิบเก่าเนาะครับตอนที่มาเราจะเดินทางเมืองอื่นเสาเนาะครับเนาะหอดพอดีค่ำคุณเนาะค่ำมืดคุณนะครับผม อ่านี่ครับตอนนี้เฮียหมูกำลังเออทำความสะอาดกับ ศาลเพราะว่าจะไหว้ศาลเนาะทุกปีมันจะไหว้เนาะ มีโกดังกับไหว้ศาลกับวันตรุษจีนเนาะครับเนาะอ่า นี่เราตื่นเช้าได้เวียกได้ตื่นสายได้เวียกหน่อยครับผมอืม ครับเบิ่งบรรยากาศพลางๆครับมื้อนี้ก็สิลมเนี่ยจักหน่อยครับ อากาศเย็นเนี่ยจักหน่อยเด้อ อ่า คือไสก็สิลมคือกันนะครับช่วงนี้ ลมมาเมื่อคืนนี้ครับช่วงใกล้สิค่ำครับเริ่มมีลมมา อ่าดูแลสุขภาพในเด้อครับเด้อช่วงนี้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวลมอ่า อากาศเปลี่ยนแปลงอีกเดือนสองเดือนก็สิฝนมาได้ป่านนี้ อ่าเดี๋ยวได้ก็สู้ๆกันนะครับ นะครับ วันนี้วันจันทร์อาจสิเงียบแน่นะครับผู้ไปงาน เอฟ สาม ออโต้หกจะเดินทางมากเหมือนนี้ฮอดกูดัง ครับผม นะครับฝากนะครับสำหรับบนสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ กับภาพยนตร์เขาก็มี ระบบเครื่องเสียงเราก็มี นะครับ วาเทคครับ ชุดเครื่องเสียงวาเทคนะครับเรื่องเพิ่น mix เองของอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์เพิ่นไป mix เองอ่าหมอลำวงใดจากใดเครื่องเสียงบนสายซาวไปนะครับ แขกคิวงานกันเข้ามารถครับอยากได้ เครื่องเสียงไปเฉพาะเครื่องเสียงนะครับ เฉพาะเวทีเครื่องเสียงเขาก็มี จุดใหญ่อยู่สามจุดปุ่นออนตัวหกออนตัวสอง ออนตัวสี่นะครับเป็น ระบบเครื่องเสียงนี่ครับ บีดว่าเทคครั้งละยี่สิบสี่ใบ นะครับเสียงกลางว่าเทคครั้งละสิบสองใบแล้วครับเด้อ เออไปแต่เวทีไปแต่เครื่องเสียง อืม นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนั้นเลยครับตื่นเช้า มาเออ รถก็จอดเต็มไม่ออกไปแน่เออเดี๋ยวนี้ก็เดินทางกลับเข้ามา นะครับนี่ก่อนออกการออกงานทีมงานเพิ่งการไป เช็ครถเช็คลาเตรียมออกงานเออรถแห่ เตรียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ พอแต่รถแห่รถอื่นๆคือกันครับ ก่อนตัวสองก็สิเดินทางไปมื้ออื่นก็สิเช็ครถเช็คล่างคือกันนะก่อนออกเดินทางเนาะครับเนาะ เออ นี่ครับ เออเฮียหมูหดหดผักกำนะเออหดผักกะเพราไว้นำแหน่กะเพรานี่ พอได้เฮ็ดกินอยู่ได้นี่พอได้ผัดกะเพรา นี่ครับเฮียหมูก็ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อยก็ล้างล้างล้างสารครับผมเออเพิ่นก็สิไหว้ตรุษจีนเนาะครับเนาะอยู่ที่โกดังเราก็จะทำเป็นทุกปีนะครับการไหว้ศาลเนาะครับเนาะเฒ่าแก่เพิ่นมาไหว้เอ่อแจกอั่งเปาแจกเตะเอียทีมงานแน่ เออฮะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นี่ บรรยากาศโอ้ยหนาวครับพี่น้องเอ้ยลมพุ่น ลมแห้งครับเมื่อนี้ ลมแห้งมาแต่เมื่อวานนี่ครับ ลมแรงมากหนาวอากาศก็เย็นหนาว อะครับฝาก พี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเด้อ อ่ะจังไดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ